Welcome back to my channel นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนกคุณปลื้ม คลิปนี้ปลื้มจะพาทุกคนไปเซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะ ที่จังหวัดราชบุรี <laughs> ไปตองไปด้วยไหม
ตื่นเต้นอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เอา
กดว่าง
แต่ปื้มมาก่อนเวลา
คือยัง
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก ปื้มจะมาตัดสินเอง อันนี้กบทอดกระเทียมครับ อย่ากัดนะลูก
เนื่องจากว่าพี่ลูกค้าท่านนี้นะคะ รับนกจากบ้านนกคุณปลื้มเป็นนกสายพันธุ์ cockatiel นะคะพี่ๆ ปกติแล้วปลื้มก็จะจัดส่งเป็นรถขนส่งสัตว์ทั่วไปนะคะ ก็จะมีรถเนี่ยขับไปส่งให้ที่จังหวัดนั้นเลย แต่ว่ารอบเนี้ยพิเศษสุดๆ เพราะว่า ปลื้มพอมีเวลาพอดีแล้วก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยเลยนะคะ แล้วก็เลยจะเอานกเนี่ยไปส่งถึงมือลูกค้าเองด้วยตัวเองเลย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงนะคะทุกคนจะออกเดินทางประมาณ 7:40 นะคะ แล้วก็ไปถึงนู่นน่าจะประมาณ 9:40 แวะทานข้าวก่อน plan แรกของปื้มก็คือเดี๋ยวแวะทานข้าวที่ร้าน Cafe and Restaurant เดี๋ยวพิมพ์ชื่อไว้ให้จำชื่อร้านไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราวางแผนกันว่าจะ เซอร์ไพรส์ลูกค้ายังไง ตื่นเต้นอะ <laughs> ตอนเนี้ยลูกค้าก็ยังไม่รู้นะคะพี่ๆว่าคนที่จะไปส่งนกให้คือปื้มเอง ก็ plan เราวันนี้นะคะ มีเจ้าใบตองไปด้วย เพราะว่าปื้มกะว่าปื้มจะพาใบตองไปชมธรรมชาติบ้างนะคะ อย่ากัดลูก plan ที่2นะคะปื้มจะไปทานมื้อเที่ยงที่ร้านครัวลุงด้อ ชื่อครัวแปลกๆปะก็สุดท้ายนะคะ วันนี้เราไม่สามารถอยู่เย็นได้เพราะว่าปื้มต้องกลับมาเคลียร์งานที่ร้านต่อนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้หยุดส่งของเลยทุกคน ก็เดี๋ยวต้องกลับมาแพ็คของต่อ plan สุดท้ายก็คือจะไปกินไอติมที่สวนมะพร้าวลุงชะเอม อันนี้คือ plan ไว้แล้วว่ามันอยู่น่าจะอยู่ใกล้ๆละแวกเดียวกันนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรา เริ่มเดินทางกันเลย ก่อนที่จะออกเดินทางเดี๋ยวขอเตรียมของให้ใบตองกับน้องนกที่จะไปส่งก่อนนะคะ
คนน่ารัก น่ารักปะ ดิ
ปื้มว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคย <laughs> กับหน้าที่นี้เป็นอย่างดีเพราะว่าปกติเวลาจะไปไหนใช่ไหม เช้ามาเนี่ยจะต้องป้อนอาหารนกก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ตอนนี้อาหารนกยังไม่เย็นเลย ก็ต้องรอกันต่อไปก่อนที่จะออกเดินทางไม่งั้นแบบไปไหนไม่สบายใจเพราะว่านกหิวข้าวนะคะ ระหว่างที่รออาหารนกเย็นนะปื้มจะมาเล่าว่า ตอนนี้ปื้มยังไม่หายป่วยเลยนะคะ ก็หลังจากที่ไปโรงพยาบาล มาแล้วก็ตรวจอะไรเรียบร้อยก็คือเป็นเหมือนเดิมเลยอยู่กับขนนกมากจนเกินไปจนแบบมีอาการทางระบบทางเดินหายใจ แล้วตอนนี้ก็คือปลื้มกินยาฆ่าเชื้ออยู่ มีการแบบกินยาแก้ไอกินยาอมเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ยาแก้ไออะ พูดไปก็จะไอ <coughs> เพราะจริงๆแล้วยาแก้ไออะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าปลื้มไม่ได้ไอเพราะว่าไข้หวัด แต่ว่าไอเพราะแบบระบบทางเดินหายใจมันแบบมันมีเชื้อโรคเข้าไปนะคะก็ตอนนี้กินยาอยู่นะทุกคนเหตุผลที่วันนี้ ปลื้มสามารถไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าได้ถึงราชบุรีเพราะว่าปลื้มไม่มีคิวรับเลี้ยงนกฝากเลี้ยงทุกคนเพราะว่าตอนนี้ปิดรับไปก่อนนะคะ ปลื้มสุขภาพไม่อำนวยจริงๆจริงๆอยากรับทุกบ้านเลยเวลามีพี่ๆทักมาคือเรารู้สึกว่าดีใจ ที่มีคนไว้วางใจเรามากขนาดนี้ไว้วางใจที่จะแบบฝากนกของเขาไว้กับเราขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้ปลื้มยังแบบไม่ดีขึ้นเลยค่ะพี่ๆถ้าหนูดีขึ้นเมื่อไหร่แล้วแบบ <coughs> แล้วหนูสามารถจัดเวลา จัดระบบในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นหนูจะมาเปิดรับแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวล
อย่ากัดนะลูก <laughs> ถ่ายทัน นี่ แต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวดังๆ เพราะส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่แบบสวนผึ้ง
ถึงคาเฟ่แล้วค่ะทุกคนแต่ปลื้มมาก่อนเวลา <laughs> คือยังไม่เปิดเลยอะ
นี่ธรรมชาติมันเป็นยังไง มาดูตรงนี้ชิรอร้านเปิดก่อนนะ ทุกคนปลื้มเปิดประสบการณ์มากปลื้มไม่ได้มาราชบุรีหลายปีแล้วนะคะ หลังจากคุณพ่อเสีย แล้วตอนนี้คือมันมาง่ายมากอะเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ M อะไรนะ M81 ที่ไปกาญจนบุรีได้ไปอะไรได้คือมาราชบุรีได้คือแบบดี เร็วมากครึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง คือเลยแบบถึงเร็วกว่าปกติที่คาดเอาไว้นะคะ ไหนใบตองดูวิว
ตรงนี้คือโซนคาเฟ่ถูกไหมเหงามาก <laughs> คุณคือลูกค้าคนแรกของวันนี้ เพิ่งคิดว่าร้านเขาน่าจะคนเยอะอะแต่ว่าไม่ใช่เวลาเนี้ย สวยมาก <laughs> แม่กินเบาๆใช่ไหม
ใช่
แม่ดูนะ
ร้านดีมากตอนนี้เราเข้ามานั่งข้างในนะคะ นี่คุณแม่ สวยมาก คุณแม่มือกำลังฝันอยู่ว่าอยากได้ปั้นแบบนี้
ใช่ฝันอยู่ตอนนี้
<laughs> สวยมากอะ
ตอนนี้จะถูกหวย
<laughs> ตื่นเต้นอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจอดรถที่หน้าบ้านลูกค้าก่อนแล้วก็ค่อยโทรหาแล้วก็บอกว่าเราจะบอกว่า ลูกค้าคะตอนนี้คนส่งนกอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะนี่ แล้วก็ให้เขาออกมารับปึ้งเป็นปึ้มเองโอเคแผนเราประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นครั้งแรกที่เคยทำอะไรแบบนี้ <laughs> นกแบบมองเรียกแล้วอะตื่นเต้นอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เอากดวาง <laughs> หรือเขาเห็นรถแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณ
ค่ะ
ขนมตาลที่สั่งนกจากบ้านนกคุณปลื้มไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าคนส่งนกมาถึงหน้าบ้านแล้วอะค่ะ
ค่ะ อ๋อถึงอ๋อ
ถึงแล้วค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะเห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณ
กดวางเร็ว <laughs> ตื่นเต้นอะ รอเขาออกมานะคะทุกคน ตื่นเต้น เดี๋ยวรอลูกค้าออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวถ่าย reaction ค่ะสวัสดีค่ะแล้วพี่ตันอยู่ไหมคะ <laughs> ใส่ชุดนอนอยู่เลย
หนูคิดว่ามารถตู้ หนูก็เลยรออยู่
หนูมาเซอร์ไพรส์ <laughs> ไม่เป็นไร อะกลับกล้องกลับใครอยากเลี้ยง <laughs> ยินดีค่ะพี่ยินดีค่ะ
นกแม่เลยนก
อย่าเปิดตรงนี้นะลูกเดี๋ยวบิน
ขอบคุณครับยัง
<laughs> กำลังเห่อะปีกเลยค่ะพี่
ขอบคุณนะคะขับรถมาไกลไหมคะ
1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ <laughs> ยินดีค่ะพี่ยินดีมาก
หนูก็ยังแบบไม่ได้เตรียมตัวเพราะคิดว่าเดี๋ยวรถตู้เขาน่าจะโทรมาตอนเย็นใช่ค่ะเลยมาส่งเอง
<laughs> คิดว่ามาช้าใช่ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ตัน ขอบคุณนะคะพี่ เขาบอกว่าอุ้ยน่ารักมากเลย เขาไม่คิดว่าจะมาส่งเองอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
แล้ววิ่ง น้องวิ่งเท้าเปล่าเลย บอกว่าขอบคุณที่มาส่ง เขาตอนแรกเขานึกว่าจะมีรถตู้มาส่ง แต่เขาก็แบบยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ประมาณนี้พี่เขาดีใจมาก คือปื้มอะ ปื้มก็คาดหวัง reaction ว่าลูกค้าจะดีใจแหละ <laughs> ถ้าสมมติว่าถ้าเขาเจอเราแล้วเขาแบบอ๋อคุณปื้มเหรอคะ ทำไงดี ไม่เป็นไรเนาะ เราตั้งใจมาส่งให้ถึงบ้าน ครัวลุงด้อนะคะ เอากบทอดกระเทียม มันมีแกงไอ้นี่ใช่ไหมคะไอ้ลูกชิ้นปลากาย
พี่จะเอาเป็นแกงป่าหรือว่าเขียวหวาน
แกงป่ามันต่างกันยังไงคะ
แกงป่าไม่ใส่กะทิ
อ๋อเหรอเอาเขียวหวานนะคะ
ใช่ เอาเป็นเขียวหวานนะคะ
ค่ะ อืมปีกไก่ทอด เอาปีกไก่ทอดค่ะ แล้วก็ข้าวสวยสองจานนะคะ ส่วนใหญ่เหมือนเป็นครอบครัว
ใช่
น่าจะเป็นร้านเก่าแก่แต่ดูรีวิวมาร้านนี้คือดังดังในราชบุรีเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก ปื้มจะมาตัดสินเอง แต่ว่าคือปื้มอะไม่ค่อยชอบกินพวกอาหารป่าไงแต่ที่นี่เขาเน้นอาหารป่า ถ้าพ่อชอบ สั่งมาสามเมนู เดี๋ยวมาลองชิม อันนี้กบทอดกระเทียมครับ <laughs> ของโปรดคุณแม่ คือแบบ น่ากินมาก คุณแม่กำลังนั่งอึ้งอยู่เพราะว่าจานมันใหญ่
จานใหญ่มาก มีใส่กล่องกลับบ้านอ่ะ
<laughs> คุณแม่
อร่อย
กบอะเหรอ
ใช่คือเขาหมักอะแบบ
เป็นยังไง
มีอมหวานนิดๆอืมไม่ได้เค็มโดดนะ
อ่าอ่า อร่อย แต่มันดูน่ากินอยู่อะแต่ปื้มไม่กินนะคะ <laughs> กินไม่เป็นกบ
กินกระเทียมไม่ได้
จริงๆเหรอว้าว feel เหมือนมากินกันสี่คน <laughs> อันเนี้ยคือดูรีวิวจากใน TikTok มาว่าเขารีวิวว่าไอ้แกงอันเนี้ยอร่อย ว้าย เขียวหวานปลากายอันนี้ดูรีวิวมาจากใน TikTok นะคะทุกคน เขาบอกว่าอร่อย อันนี้สั่งเป็นแกงกะทิมา แต่มันมีความเผ็ดร้อนเหมือนแกงป่า
อืม
มันเผ็ดร้อนอะไรไม่รู้อะแต่อร่อยอะปลากายเป็นชิ้นๆเลยทุกคน พ่อชอบรสชาติเนี่ย
อืม
อืม
เหนียว
ปลากายแท้ๆอะเออเหนียวจริง อุ้ยเหนียวจริงว่ะ
อืม
ลูกชิ้นปลากายมันคือปลากายแท้ๆเลยอะคือแบบเหนียวเลยอะ เหนียวอร่อยนะไม่ให้อะไร อร่อยมาก แล้วพอเผ็ดเราก็กินแบบไก่ทอด
ของใครของเก็บเงินเที่ยวตาม แต่ไม่เที่ยวไม่มีเพื่อนเลย
เคี่ยวได้กับลูก
อิ่มแล้วทุกคนที่สำคัญคือกินไม่หมดด้วยใครที่จะมาร้านครัวลุงด้อนะคะ ไม่ต้องโลภนะคะ เพราะว่าจานหนึ่งอ่ะมันใหญ่มาก ก็คือสรุปสุดท้ายก็คือกินไม่หมดแต่ว่าเดี๋ยวเราห่อกลับบ้าน กินได้มื้อถัดไป <laughs> แทบไม่ยุบเลยอ่ะ ดูดิ ที่ชอบคือเขียวหวานของเขาอะมันเป็นแบบพริกแกงที่เขาทำเองอะทุกคนมันมีความเผ็ดร้อน มันมีความแบบเผ็ดเผ็ดแกงป่า อยากให้มาลองอะแต่มันอร่อยมาก มันไม่ใช่พริกแกงสำเร็จรูปเขาทำเองจริง อร่อยยันปีกไก่ ปีกไก่ก็อร่อย หมักอร่อย
สรุปสุดท้ายคือเมื่อวานปลื้มไม่ได้แวะไปกินไอติมที่สวนลุงชะเอมนะคะ เพราะว่าตอนเปิด Google Map ดูคือมันห่างจากจุดที่ปลื้มอยู่ประมาณ 30 นาที ซึ่งมันนาน เพราะจริงๆเมื่อวานคือ one day trip นะคะปลื้มต้องรีบกลับมาที่ร้านเพื่อที่จะแพ็คของส่งลูกค้า ก็ความรู้สึกที่ได้ไปเจอลูกค้าเมื่อวานนะคะ คือปลื้มรู้สึกดีมาก แล้วพี่ลูกค้าก็แบบเทคมาหาด้วยว่าแบบเขาขอบคุณมากๆที่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็ คือมันเป็นความสุขเนาะ เราเป็นผู้ให้เราก็รู้สึกว่าเขาก็ happy ที่ได้รับ พี่ลูกค้าเขาก็ happy ที่เขาได้เจอเราปลื้มรู้สึกว่าลูกค้าสำหรับร้านนกคุณปลื้มทุกคนเป็นคนสำคัญของปลื้มหมดเลย แล้วเมื่อวานก็เป็นโอกาสที่ดีที่ปลื้มรู้สึกว่า ถ้าเราทำคลิปอย่างนี้แล้วเราได้ไปเจอ พี่ลูกค้าที่เขารักเรา เราก็คงจะรู้สึก fulfill รู้สึกดี รู้สึกมีกำลังใจกลับมาทำงานต่อนะคะ ถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้ หรือว่าใครอยากให้ปลื้มทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ พี่ๆบ้านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องนกคุณปลื้มไว้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย